หื่นด้วยสภาพ นั่นละ ซุ่มปึก ยายเลดี้อีหนังมันด่าเจ้า ซุมือโอ๊ยปล่อยมันไปค่ะมันบ้า อียายอียาย ป้าน่ะไม่ต้องไปสนใจมัน มันเป็นมิจฉาชีพ เราเราอย่าเอาไปลดเกรดด่ากับมันค่ะมันเป็นมิจฉาชีพ มันมันคือโอ๊ยผู้ใดไปสุงสิงกับอีนี่นะคือแบบ ชั่วช้าค่ะ ชั่วช้าคนชั่วเท่านั้นที่ไปสุงสิงกับอีนี่เพราะว่าอีป้าเนี้ยไม่ได้ทำงานกินเงินเดือนรัฐบาลมันบ่เฮ็ดงานมันขี้คร้านมันขี้คร้านมันสกปรกมันซกมก แล้ววิธีที่มันหาเงินก็คือเนี่ยไปเกาะแสงโน่นนี่นั่นเพื่อให้ได้เงินเห็นไหมพอมันมันด่าเลดี้ถูกใจเห็นไหมคนเขาก็ให้เงินมันเนี่ยคือการหาเงินของมัน แล้วก็ มันก็จะพาพยายาม เออไปชักจูงเขาไงมันก็จะเหมือนอีเผากีอ่ะ มันสิพยายาม ไปชักจูงเขาว่าเออเนี่ยฟ้องนี่นั่นนะมีทีมทนายโน่นนี่นั่นมันก็สิหลอกเอาเงินอัน สิหลอกเอาเงินอีเบียวตัวอีเบียวมันยังโง่อยู่ อ้าวขึ้นฉ่ายจ้า ขึ้นฉ่ายหั่นแล้วก็ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะ ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะอีแม่บ้าน เบิ้งนี่เฮ็ดเป็นบ่ อืม เฮ็ดเป็นอีกบ่ล่ะ โอ้ยนี่ อีแม่เอ้ย ไปได้อัน โอ้ยหอมมากสาระแหน่มาก โอ้หอม สาระแหน่มาไว้กินมาไว้กินมาไว้กินน้ำปนแม่เอ้ย เออเฮ็ด เฮ็ดไอ้กว่าพริกเฮ็ดพริกป่นกินแม่ แซ่บหลาย นี่จะใบงามๆหอมๆไม่เคยเห็นคนที่โกหกแล้วโป๊ะตลอดเวลาจนอายแทนโอ้ยเฮ็ดเอียงกับโป๊ะไปเบิดอีนี่ก็ได้ ก็ยังบ่อายเขาอยู่เนาะ ลูกเลิกเรียนจะบ่ายสอง เอ่อถ้าพ่อเขารู้ว่าพ่อเขามากทมทำท่ามาเล่นกับลูก ลงรูป ก่อนไปเลิ้งรากี ปน คืออะไรครับ ป่นก็คือ <laughs> ปนก็คืออันน้ำพริกเฮ็ดน้ำพริกจ้า เฮ็ดน้ำพริกเออ อีสานเขาจะเรียกป่น ก็คือการทำน้ำพริกนะคะ นี่ <laughs> อืม นี่ โอ้ยหอมกินแล้วแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้หอม แต่เนี้ยแซ่บ นี่ อะไรเขาเรียกอะไรนะผักชีเออผักชี โอ้ยไปกินแก้วก็ผักเอ้แก้วปนโอ้ยแม่เอ้ย อร่อยเวอร์นะคะผอชี้ให้มันเฮ็ดแบบนี้สอนให้มันล้างหอยก่อน <laughs> คือสิยากอยู่แม่ ผักซี่แม่ผักซี่งามๆ อยู่ อยู่เมืองนอกเป็นของมีค่ามากเลยนะผักชี ผักชีนี่ขาดบ่ได้เด้อแม่ นะต้มยำทำแกง ผักชี ผักชีเท่านั้น เอามาเอามากินเอามาอันกินกับปนกับแซ่บแซ่บ เออ เก็บได้กี่วันคะ โอ้ยเก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ เก็บได้เป็นเดือนเลยจ้า นี่ ผักเนี่ยอันเนี้ยพอกินได้ทั้งเดือนเลยนะกินได้ทั้งเดือน ซื้อมาแบบนี้ก็คือแบบ กินหมดอะอาทิตย์สุดท้ายก็คือพอดีมันก็สิเริ่มออกออกอาทิตย์สุดท้ายมันก็สิเริ่มเหลืองๆแต่ว่าก็กินได้ไง อันนี้คือสี่สี่อาทิตย์ อุ้ยเป็นซิปกำอยู่ด้วยนี่เป็นซิปกำด้วยนี่ เออเพราะเราก็กินกับผักอย่างอื่นด้วย ก็พอดีค่ะ พอดี ต้นหอม ต้นหอมต้นหอมก็ใช้อาทิตย์ละกำ ก็ซื้อมาสี่กำนะคะ ซื้อมาสี่กำ ก็หนึ่งเดือนพอดีนะคะ มันอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ จริงไม่เน่าไม่เสีย อยู่ได้เป็นเดือนค่ะ วิธีเก็บยังไงไม่เน่าคะ แล้วก็ใส่ถุงใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาแช่ไว้ในตู้เย็น ก็อยู่เป็นเดือนนะ อยู่เป็นเดือนเลย ไม่มีเน่าแต่อย่าล้างนะบอกก่อนว่าห้ามล้างถ้าล้างแล้วมันจะเน่าเพราะว่ามันจะเป็นน้ำใช่ไหม ถ้าซื้อมาแล้วก็คือเอาแช่ตู้เย็นใส่ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แช่ตู้เย็นเลยนะคะไม่ต้องล้างนะถ้าล้างมันจะอยู่ได้แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นอย่าล้าง เวลาเอาออกมากินค่อยล้างมันนะคะ เออโอเคบอแม่ โอเคบอ เนี่ยเก็บได้เป็นเดือนเลย ข่อยไปซื้ออยู่ร้านตุรกีมันบ่มีอันรากมานำมีแต่ใบแม่นจ้ามันมีแต่ใบมันบ่มีฮาก ก็เลยต้องไปซื้อฮากอยู่ร้านไทยแม่ อืม ไปซื้อฮากอยู่ร้านไทย ซื้อซื้อเฉพาะรากเลยอ่ะ พอจะซื้อมาไว้เลยแบบสี่หาถุงเลยซื้อแต่ฮากนะ เพราะว่าร้านแขกเขาจะตัดตัดมาแต่ต้น เขาไม่ตัดรากมาด้วย นะคะ อืม น่านฮอดเอ่อแท้โอ้ยเดี๋ยวก็ฮอดแล้วแม่เดี๋ยวก็ฮอดแล้วอีกอึดใจหนึ่งแม่เอ้ย อีกอึดใจหนึ่งค่ะ บ่โดนแม่บ่โดน พอซื้อของทีหนึ่งต่อเดือนเหรอคะใช่ค่ะ เพราะว่าขี้คร้านออกไปซื้อหลายเที่ยวเพราะมันต้องขับรถไปไกลนะ ต้องขับรถไปไกลเพราะฉะนั้นเราซื้อเราก็ซื้อสำหรับเดือนหนึ่งไปเลยค่ะ เออ แล้วมันก็ไม่เน่าไม่เสียไงแม่ ก็คือเดือนหนึ่งก็กินท่านพอดีแม่ ก็คือส่วนส่วนมากเอาจริงแม่ส่วนมากนะกินกินหมด กินหมดก็คืออาทิตย์สุดท้ายมันก็หมดแบบ มันก็ไม่ค่อยได้ทิ้งเท่าไหร่นะ มันอาจจะมีบางอาทิตย์ที่มันทิ้งเพราะว่าเรากินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย มื้อนี่คือไรเด็กแท้อุ้ยแม่งานยังไม่เสร็จเลยเนี่ย แล้วว่าไปซื้อของมา งานยังบ่แล้วอยู่ ข่อยนอนฟังเจ้าหลับหลับตื่นตื่นเปิดหน้าจอสบายชิวชิว YouTube Premium พักหน้าจอได้โอเลิศ เลิศแห้ง จะให้ดีใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อก่อน ก็ห่อห่อก็ได้ ห่อก็ได้ไม่ห่อก็ได้ เพราะผอไม่ห่อนะแม่ผอบ่ห่อ ก็คือเก็บได้โดนคือกัน เก็บได้โดนคือกัน มีหน้าไปทั้งวันเลย โอ้ยก็ไปเบิดมือเล่นร้านนั่นเขาร้านนี่โอ้ย แล้วสิไปร้านแขกแล้วสิไปร้านนั่น นั่นร้านนี่เนาะก็เต็มอยู่ ซัวสิแล้ว ซัวสิแล้ว ต้องเปิดคอร์สสอนล้างตู้เย็นเก็บผักแล้วครับ ก็ว่าอยู่ต้องเปิดคอร์สแล้วมั้ง เออ ส่งคือสิเฮ็ดบ่เป็นดอก แต่ละคน <laughs> แต่ละคน เอ้ยเนาะ เอ่อ ผอ.ให้ซื้อดอกไม้มาเก็บ เอาอยู่สวนยาย นิดหลายคัก สู่คักสู่แนวผักกินคนเดียวนอกนั้นไผอยากก็ไปเก็บเอาเลย โอ้ย คือเลิศแท้แม่ คือเลิศแท้ มื้อนี้เจ้าสวยหวาน ปานนั้นติแม่ สวยหวานเลย รวดรวด เนี่ย หากมันก็ตัดออก ตัดรากออกนะคะ อันไหนบ่จำเป็นก็ดึงออก นะคะ อืม ผอ.ผมทรงนี้คือตักบงกฎเลย นะเนี่ย โอ้ย ขนาดนั้นติแม่ โอ้ย มื้อนี้คือสิลอยอยู่เด้มีแต่คนชม เว้ย มีแต่ผู้ชมอยู่นี่ ลอยเลยอ่ะ มานานยังคะ สี่สิบนาทีค่ะ อืม ผักชี หอม ผัก หอมชีกินกับขนมจีนสองคาบก็หมดแล้ว <laughs> จังซั่นล่ะแม่เอ้ย ขัดมือ ขัดมือใดได้เฮ็ดอัน ได้เฮ็ดไอ้ขนมเส้นนี่ โอ้ย ผักนี่เบิดเร็ว เบิดเร็วแท้เด้ เบิดเร็วคัก จะให้เว้า เบิดเร็วอีหลี แข่งผอ.เด้อเฮ็ดอันขนมเส้นน่ะแม่ แบบว่า มักกินผักหลายๆนะ อุ้ย หั่นผักว่าซั่น แม่สีเรือนแท้มื้อนี้ หวี เราก็ต้องโชว์ด้านอื่นบ้างแม่ เดี๋ยวเขาจะว่าแบบ อุ้ย ไปแต่ได้แต่นั่ง ได้แต่นั่งอัน ด่าผู้นั้นผู้นี้บ่สนใจครอบครัว เว้ย ก็สนใจอยู่ เขาก็เฮ็ดอยู่ดอก เขาก็บ่มานั่งเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆดอกเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่แม่ เออ งานบ้านงานเรือนเขาก็เฮ็ดอยู่ อย่าว่าเฮ็ดบ่เป็นเถาะ คนไทยอยู่เนี่ยส่วนมากทำเองหมด เฮ็ดเองเบิดจ้า เป็นตาด่าผัวบ่เป็นเนาะ มื้อนี้ <laughs> มันก็ไม่ก็ไม่ค่อยด่ากันนะ ไม่รู้จะด่าอะไร เพราะว่าปกติก็ถ้าไม่พอใจอะไรก็แบบคุยกันดีๆน่ะกะบ่บ่ได้มานั่งด่ากันอีหยังเดียกะใหญ่ๆแล้วเนาะสิด่าอิหยังคันบ่พอใจอีหยังก็เว้ากันส่ำนี้ติใหญ่แล้ว ไม่พอใจก็นั่นแหละ ไม่ใช่ค่ะ เป็นแม่ผีบ้านผีเรือนค่ะผอเอา ผีบ้านผีเรือนว่าสั่นโอ้ย คือว่าจังสั่นผีบ้านผีเรือนว่าสั่นว่าโอ้ยมื้อนี้ยายสายไปราชการจ้ายายสายไปราชการนะคะ ก็เลย <coughs> ก็เลยไม่ได้มาหาพวกเราค่ะยายสายไปราชการ อืมถ้าเบิ่งวันที่สามสิบสองนี่มันสิเป็นจังใดเด้อยายสายแล้วสิรายงานอีหยัง โอ้ยหนอ